สุสานของ dinosaur ที่แม่น้ำมรณะในรัฐอัลเบอร์ตาแคนาดา โดยเป็นซากฟอสซิลของ dinosaur กินพืชชนิดพาคิไรโนซอรัสหลายพันตัว บริเวณลำธารไบสโตนีถูกขนานนามว่าแม่น้ำมรณะ เนื่องจากมีฟอสซิลของพาคิไรโนซอรัสจำนวนมาก ฟอสซิลเหล่านี้ถูกนำไปศึกษาเพิ่มเติมที่พิพิธภัณฑ์ dinosaur ฟิลิปเจ คูรี ลักษณะของพาคิไรโนซอรัส เป็น dinosaur กินพืชในยุคครีเทเชียสตอนปลาย มีความยาวประมาณ 5 เมตรหนัก 2 ตัน มีลักษณะเด่นคือแผงคอและโหนกใหญ่ บนจมูกแทนเขาแบบไทรเซราทอปส์เหตุการณ์การตายนี้ ทีมวิจัยเชื่อว่าฝูงพาคิไรโนซอรัสกำลังอพยพกลับสู่ถิ่นอาศัยทางตอนเหนือ พวกมันอาจประสบกับภัยพิบัติฉับพลันเช่นน้ำท่วมป่าไหลหลากจากพายุใหญ่ ร่องรอยในชั้นหินแสดงถึงกระแสน้ำที่แรงและรวดเร็ว ซึ่งทำให้ dinosaur ไม่มีโอกาสหนีรอด ความสำคัญของการค้นพบ เป็นแหล่งฟอสซิลที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกาเหนือ ช่วยให้เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับพฤติกรรมสังคม และวิวัฒนาการของพาคิไรโนซอรัส ขอบคุณสำหรับเวลาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันวิดีโอหน้าครับ